หากแบบบอมีข้อแม้หากเจ้าเมื่ใจเร้่องเสดหาผู้สาอีงก <c oughs> เออลืมไปเนดเมิ่อมาเมื่อเต็มมือหวานด้วยเลี้ยงชีพนอนได้ดีอ,อ๋อคิดออกแล้วให้เซียมีกเติมให้ดีกว่าซีโทรทางอันเบอร์โทรเอามีเงินทางเบอร์โทรย,ยุกเออโบได้หวะเพราะว่า มงนี้เป็นมงเซียวินเห็ดเบี้ยมันเลี้สิเห็ดจังได้หัวล้วลบกวนไะยาเนาะสิทบไปติลติลฮัลโหลเซียวินฮัโลโหลเซียวไซมีอย่างบอ โดยว่ามาเลยเนาะเสี่ยวพอดีเน็ตกูมดเนาะมึงพออยู่ใกล้กับห้านไข่บัตรบอกโบได้อยู่ใกล้ดอกเสี่ยวแล้วสีเห็ดเหนียวได้ละบบได้เติมบัตรนาทีเพราะว่ายานผู้สาวเครียดนะโบได้เสร็จหัดเต็มเมื่อวานแล้วนะอ๋อตัวนี้บแยากดอกเสี่ยวเนาะเดี๋ยวทางหาจะเติมให้ทาหู้จักแอปดีๆเนาะนั่นก็คือแอปวีเพย์เนาะแอปที่ว่าเติมเงินสะดวกสบายเนาะ เติมปุ๊บในปั๊บเนาะเติมง่ายๆโดยครอบใจเสียวแล้วถ้าสมมติว่ากูอยากติมแบบมึงขนาดอยากเห็ดแบบมึงนี้เขาควรเห็ดแนวได้นะเนาะเขาก็เติมแบบมึงได้บอหรือว่ามันจะมีความยุมย่ยงยากียของบอเสียวบอกให้กดเหงอ๋อให้ให้เสี่ยวเข้าไป Google เนานะหรือว่า p r e ย์สให้เสี่ยวพิมพ์คำว่ามีเพศเนาะพิมพ์คำว่ามีเพศแล้วบัดนี้ก็ ติดตั้งเนาะให้เซียวติดตั้งมาแล้วก็ตังจากเซียวติดตั้งแล้วก็ให้เนไรรหัสเนาลเบียบียน้วัเ,ววเกร์เร็แล,ๆๆๆๆแล้วก็เซียวก็สามารถได้รหัสเนาะทางบริษัทจะส่งรหัสให้แล้วก็เซียวป้อนเขารหัสแล้วก็สามารถเติมมูลค่าโถได้เลยเนาะง่าย โอเคขอบใจเนาะแต่ว่าตอนนี้เติมบัตรให้กูกอนอนแล้วมือแหลกแล้วกะจะให้มึงบอกวิธีสม,มัครอีกเดี๋ยวสิเติมให้เด้อมีแตใ่ให้เซียวส่งเบอร์มาเลยเนาะเดี๋ยวทางนี้จะเติมให้โอเคเดี๋ยวส่สงใหนะ้เนาะขอใจเด้อเซียวโดยเพราะเป็นอย่างเซียวมีอย่างก็ปรึกษากันได้เนาะทางนี้จะสอยเสมอจากซีเนาะโอเคแล้วพบกันเนาะโอเค Yes เซียวินจะติมบัตรให้แล้วเนาะจะได้เซ็นหาผู้สาวแล้ววันนี้ yes. เดี๋ยวสิเติมบัตรให้เซียวไซก่อนเยี่ยวไซเนาะเบอร์เซียวไซโอเคเซียวไซส,ส่งมาแล้วเดี๋ยวเติม เข้าไปแอปฟีเพลยเนาะอันนี้ก็แล้วก็ถ้าจะใส่เบอร์เอาแล้วเติมง่ายๆเนาะทุกคนง่ายๆเนาะเติมเติมใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เติมสะดวกสบายเนาะเติมปุ๊บได้ปั๊บเลยง่ายๆเนาะได้แล้วเห็นบอกง่ายๆเนาะตัวนี้นะเติมบัตรเนาะ เติมสะดวกสบายว่องไวทันใจเนาะง่ายๆเน็ตเมื่อตอนใดเขาก็เติมตอนนั้นเนาะง่ายๆโอเคเนาะก็ได้แล้วเนาะเซียวใสเดี๋ยวจะเซตบอกเซียวใสก่อนเดี๋ยวจะส่งให้เซียวใสก่อนเนาะจะส่งให้เซียวใสก่อนโอเคสําเร็จแล้วเด้อเซียวใส